สายดองมิวสิกขอเสนอ
พ่อใหญ่คิวเจ้าบัดนี้อย่าหลงเด้ออย่าหลงเด้อคิวเจ้า
โอ้ย ระดับนี้บ่มีหลงหรอก ขอเชิญท่านพบกับพิธีกรคนต่อไปโลโล
อือเอาเลยเอาเลย
กราบอาราธนาพระคุณเจ้า
โอ้ย
สุห้องหยังเดี๋ยวนี้
อันนี้สายดงสายดง
คือบ่บอก ขอบใจญาติโยมที่เอางูสิงดงมาปล่อยในวัด
โอ้ย
ขณะนี้งูสิงดงกำลังกินเณรอยู่
โอ้ ยเศร้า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 
ไม่หยังเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
สายดงมิวสิกขอเสนอศิลปินใหม่ แคลชศุภกฤษณ์กับเพลงเหงาเท่าจักรวาล
ถึงดาวสร้างมันสิอวยงา ถึงดาวปลามันสิอวยเงียง แต่เจ้าคงบ่ได้ยินเสียงคำหักของอาย เขา
กิจกรรมตามมาจากเพจคนนอนนา เพียงแค่ท่านเข้าไปฟังเพลงแล้วเม้นว่ามาจากเพจคนนอนนาพร้อมกับคอมเมนต์ให้โดนใจที่สุดทางทีมงานคนนอนนาสิคัดเลือกคอมเมนต์ที่โดนใจที่สุด5คน เพื่อรับเสื้อคนนอนนาจำนวน 5 รางวัล แสดงพลังของแฟนเพจคนนอนนานะพี่น้อง ท่านเปาไปทาตอบคอมเมนต์อยู่พุ่นแล้ว
คือเจ้าสิมาคอมเมนต์เฮาอยู่บ่จันเจ้า
ถ้าอ่านหลดครับท่านเปาแฟนเพจเขาเป็นคนตลก คนนอนนาและครูเล่สายดงรับประกันความม่วน
ถึงดาวสร้างมันสิอวยงา